เลขสิออกเพิ่นมาย้ำบอกซื้อล่างเด้อซื้อล่างเด้อ
โอ
ตี
ซื้อ้ล่าง
เอาเมื่อนั้นน่ะเมื่อหลังกันไง
เลยบอกเขาเจ้าเขาเจ้าถือทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้อยู่เนี่ย
อืม
ที่
บท
เขาเจ้าได้สองเจ็ดหนูลูกหนูมันบอกไอ้น้องหม่อนมันบอก
อืม เออ
แม่สองสองเจ็ดนะแม่บน
ป๊าดโธ่
โอ
เลข้แม่น่ะห้าแปดแปดห้าแม่น่ะล่างมันว่าอย่างนี้
โอ้
โอ้
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นและกับทีมงานมหาเฮงครับผม โอ้วันนี้ มาตามแนวทางเจ๊กานต์ครับผมเนาะคนฝันแม่นพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาแปดห้าเข้าตรงๆบ่รู้ว่าผู้ใดได้โชคได้หมานำเพิ่นบ่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาแปดห้าตรงๆครับผมเนาะ ก็ พุ่มมาให้เพิ่น เนาะมื้อนี้มาตามให้พี่น้องชุดต่องวด เพิ่นจะฝันหรือยังรอติดตามไปพร้อมกันครับ หาพี่น้อง
เออ
อ่าโอ
เขาจะจะเลย
้ อ่า
แปดห้า
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วพี่น้อง
จับไว้นะลูก
เห็นแต่ว่าคนถือน้ำเงินบัตรนะฮะเด้
สี่ห้าแปดเข้าสองตัวคือแปดห้า
อ่า อ
ห้าแปดืแปดห้าครับพี่ครับผม
ม อืม
หลักฐานยืนยันต้องเขียนไว้เป็นประจำครับบ่มีพลาด
อ
นะครับพี่ครับผม
ื ม อืม
ของน้องการครับพี่ครับ ออกคลิปเดียวสั้นเนาะ
อ่า
บ่ได้ออกหลายคลิปซ้ำ มันสิถือบ่ต้องออกหลายคลิปมันบ่
อ่าบ่
งั้น
มันไม่
ออกคลิปเดียวก็ถืออืมนี่แหละครับ
มันไม่ยากเลย
เออว่ายาก
อื
อ่า
ม
เพิ่นมันเพิ่นมาย่ำนำได้เหมือนมือพ่อมาอันบ่
เออ
อ่า
แล้วมือเลยจั่วเพิ่นมาย่ำบอกซื้อล่างเด้อซื้อล่างเด้อ
โอ
ตี
ซื้อ้ล่าง
เอาเมื่อนั้นน่ะเมื่อหลังกันไง
เลยบอกเขาเจ้าเขาเจ้าถือทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้อยู่เนี่ย
อืม
ที่
บท
เขาเจ้าได้สองเจ็ดหนูลูกหนูมันบอกไอ้น้องหม่อนมันบอก
อืม เออ
แม่สองสองเจ็ดนะแม่บน
ป๊าดโธ่
โอ
เลข้แม่น่ะห้าแปดแปดห้าแม่น่ะล่างมันว่าอย่างนี้
โอ
โอ้
้
เลยบอกยายเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นก็นึกว่ามันหลานตัวจังซี่ก็เลยว่าเพิ่นซื้ออันเพิ่นแม่นี่
เออ
ว้าย
ก็ยาก
น้องม่อนก็บอกแม่น
สองสองเจ็ดเลย
โดนแล้วเพิ่นสิบอก
โอ
หาเพิ่นบอกนี่โดนเสื้อเพิ่นสิบอกอีกเที่ยหนึ่ง
้ อืมอืม้
โอ
อืม
ก็เลยว่าเอ้า
อืม
ลูกกูคือสิบอกเลขแม่น
ว่าบอกฮอดว่าของแม่ถืออัน
แม่น
แปดหาล่างเด้อ
ปู่
เออ
เตี้ย
ปู่บอกของแม่ถูกล่างนะแม่
เออ
ของหนูอ่ะสองสองเจ็ดอ่ะบน
เออ
ป้า
เพิ่น
ป้า
ป้า
โอ้
โถ
เลขออกแล้วเด้แต่ว่าเฮาบ่รู้เนาะเฮาบ่ได้มึงบ่ได้มึงโทรทัศน์จังซี้
เออ
เออ
ประมาณบ่ายสามกว่าเกือบสี่โมงอะเพิ่นเลยว่า แม่เลขออกแล้วเด้อปู่บอกน่ะสองสองเจ็ดบน ห้าแปดแปดห้าแม่น่ะล่างเด้อ
ว้าย
ทุโอ้ยเฮ็ดจังได๋สิพ่อจังซั่นอีกเที่ยละบาดนี้เออ
เพิ่นบอกอยู่นี่
อืม
มึงบอกกูแม่เอ้ยยามพี่ก็เลยว่า
<laughs>
บอกยามพี่จะซื้อตอนได้ล่ะลูก
เออ
เออ
ก็เลยว่า
โอ
โอ้้
ป้าโทษป้าโทษเขาทั้งบนทั้งล่างตัวสันนี่
อืม เออลูกบอกบนแม่บอกลาง
เออ
ปัดโต
ระบุพร้อมเลยว่าของแม่เป็นลางเตะ
เออ เออห้วยบาดนี้
เอ้า ยังว่าบ่ลูกหนูบ่เคยบอกจริงๆเจอน้ำ
อืม
เออ
เอ้ามันก็บอกเป็นแม่มันเด้อบัดนี้ใหญ่เลยมากก็เลยว่าเลขออกหยัง
<laughs> เออ
เดี๋ยวมึงก่อนว่าซั่น
เออ
เลขบนสองเจ็ดเลขล่าง
เออ
แปดหาว่าซั่นเอ้าเขาอีหลีตัวนี้ว่าซั่นล่างนี่บ่อนอีหลีตัวนี้
เออ เออ
เออ
เลยว่า
อืม
ตัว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  มันจะบ่ไม่ได้มาจอบเอาที่ห้องบัดนี้
<laughs>
โค้งสุดท้ายก็ไร เออ
จากเด้อค่ะพ่อก็เห็นอยู่พ่อก็เคย
เอาเรียกแต่วาสนาเนาะ
เออมันขึ้นแต่ก็บนในวาสนาเด้
เห็น เอ้าหวดบางกี้ไม่ใช่หวดเดียวรอบเดียวด้วยเนาะ
วาสนา
เออ
อ่ามาเทีเดียว
มารอบเดียวเลย
อืม
อ่า
แบบ
มันติดสงกรานต์ก็สิบ่ได้มา
อันนี้เนาะญาตินั้น
แม่น ติดสงกรานต์
อืม
แต่หนูก็บ่ได้ไปไสดอกว่าสงกรานต์หนูก็เลี้ยงงัวนำแม่
เออ
เอออาชีพเดิมอาชีพเก่า
เออ
หนีบ่ได้ทิมบ่ได้ป้าบ่ได้
เออ
อ่ะ
เลี้ยงงัว
ทิมบ่ได้พี่น้องนี่ล่ะมีภาระคันมีง่วงงามก็ได้
เออ เออ เออ
อ่า
เลี้ยงนำมื้อนี้แหละบางกี้
งัวงามสองตัวแม่ลูกเออ
<laughs>
อืม
เออ
เอาเป็นยังไงงวดนี้ฝันยัง
งวดนี้บ่มันได้แปดหกห้าเอ้ยแปดหกเก้า
แปด ฝันจังไหน
ว่าโทรศัพท์ตัวเลยติ
เพิ่นมาบอก
ว้าย
ปูมาอีกแล้ว
เพิ่นบอก
ปูหยามาพวกนี้
ตามมาเด้อทะเบียนรถคันมึงไปนะว่าซั่นพวกหนูไปเนาะมันก็สิมีห้าห้าแปด
หืม
แล้วก็หกเก้าห้าเนาะ
คันมึงไปไปไสละบาดนี่
ไปหาอีพ่อ สองเจ็ดก็เลขอีพ่อ
โอ
แปด้ห้านี่ก็รถคันนี้ล่ะไป พากันไปส่งดูเพิ่นจั่งซี้
โอ้คือเทศกาลสงกรานต์มาหันไปสงดูเพิ่น
เพราะว่า หนูนั่งอยู่ข้างล่างนี่กลิ่นบุหรี่นี่ลอยมาฮู้เอ้า
อืม โอ้
โอ้
สองรอบก็ฮู้เอ้า
เอ้า
ก็เหลียวหาแฟนก็บ่อยู่นะพู้นเด้อยู่คูสาพู้น
อืม
เออ
เอ้ามันก็สิมาไกลแท้มันมีคนมาพ่นกลิ่นบุหรี่นี่ใส่อยู่ข้างหูนี่พิ้วพิ้วเลย
เออ
โอ
เข้าดังเขาตึบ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 
้
โอ
เออ
เลยเลยว่าเอ้า
้
เลขเก้าห้ามันสิออกอีกบ่ แปดหกกับเก้าห้านี่จั่งใดก็ต้องออกอะเด้องวดนี้ก็เลยว่าจั่งซี้
อื ม มีแปดหัวกับเก้าห้า
แม่น
อืม
สามตัวนี้คือ
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า หกแปดเก้า
มันก็บ่แน่พวกงวดที่แล้วก็ให้เออว่าเพิ่นให้ห้าร้อยเนาะทอนมาสี่สิบสองบาท
อ่า อ่าอ่าพอท่อนอ่ะอันนั้นสี่ร้อยห้าสิบแปดคือได้แล้ว
เออ
แม่น
ห้าแปดคือได้แล้ว
เออได้แล้วอืม
ยังว่างวดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้กลับเนาะ
โอ
อืม
เพิ่นก็บอกงวดนี้มึงตำเอาอีกเด้อว่าซั่น
้
อืม
ตามเอาอีกเลยที
งวดที่ว่าเฮ็ดบุญอีพ่อแล้วนี่ก็หกสามแม่นนะ
เออ
มารอบรุ่นอีกก็หกสามอีก
เออ
สามหกเอ้าตำสองเที่ยรอบนี้ตำแปดหาก็ต้องเหลือเก้าหากับแปดหกนี่แหละ
อืม
แล้วว่าแปดหกเก้าห้า
แปด หกเก้า
แล้วก็มีเก้าห้า
อ่ะแปดหกเก้า
อืมแปดหกเก้าตีบ่เป็นหกแปดเก้าตี
<laughs> แปดหกเก้า
อันใดก็ได้
เอออันอันสองตัวนี้เก้าหาบ่ลูก
อืม
เก้าห้า
อืม
แปดหกเก้าเนาะ
อันนี้ตำเอาเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ
เออ้ เก้าหาครับหยัง
แค่ทำนี่ล่ะ
แปด
ตัวสองตัวนี้มีเก้าหาตัวเดียว
หกเก้า
ตัวเดียว
อืม
แล้วก็เก้าห้า
แต่บ่รู้ว่าสิออกบนออกล่างนำนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าส่วนมากเลขเก้าห้าห้าเก้ามันอั้นตลอด
นี่
อืมจะดังเต้
เอ้า
แปดเก้าเก้าแปดมันก็อั้น
มัน อืมมันสิมันสิเริ่มร่วมอันแล้ววะที
เริ่มอั้น
เอาฟ้าไปหาซื้อเด้อ เอฟ ซี ได้ยินแล้วเนาะครับเนาะ อืม
เพราะว่าเลขมันเริ่มอั้นละ
อืม
อย่างเมื่อกี้แปดห้าเขาใจใจก็ได้ลูกก็บอกว่าเขาไม่ออกล่างนะของหนูออกบนเอ้ยมันก็จะเบิ่นกันเด้อวะ
นี่ ป๊าดทั่ว
เออ
พ่อใหญ่มากเลยใหญ่เปิดมึงแม่นหัวเราะบัดนี้
โอ้แม่นคักแม่นแน่เนาะ
มันถือของมันนี่หลี
สามตัววะนี่ไหม
สองสองเจ็ด
โอ้
ต่างก็มาพอแท้ละมึงกันอะไรเนาะ
มันก็มาบอกแต่กูบ่ทันได้อันแต่เลขบ่ทันได้ออก
อ่า
คิดไม่ทันมันบอก
อื
เออ
มันไม่บอกคิดบ่ทันนำเดินนะ
ม
เออ คิดบ่ทันว่าที่เลยบอกบ่ทัน มันเป็นมือสงกรานต์ซ้ำมือเขาม่วนซ้ำบัดนี้
อื
แม่น
ม
ก็เลยบ่ได้มาตามโค้งสุดท้าย
เขามักเล่นน้ำมันเลยว่าไปสาดน้ำ
อืม มือนี้มีสามตัวบนสองตัวล่าง เก้าห้าเก้าหก
อืม
ตัดเอาอยู่นี่แหละหกแปดแปดหก
แม่น
อืม
อืมเอา
เป็นไง
หกแปดแปดหกเอามันเลขพ่อสอตัวนี้
ฮะ เอาจะเหลือล่ะ
หกแปดเก้าแปด
อืมมันจะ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 ท้าบ่ได้ทะบุพี่น้อง
เออ นี่จะคือ
อืม
สิหาอะไรบ่ไปดิ
<laughs>
เออ
อืมตามเอาเลยวะติ
ตำมาโลด
ป้าโธ่ เอาลูกสาวมาบอกเลยสิบาดนี้งวดนี้บ่ทันได้ว่าจังไดติ
ยัง
โอ
อืม้ ผมว่า
พุ่นละใกล้ๆเลขออกพุ่นละนี่
เออ
เออ
สิออก
เอาเอาสิได้มาตามอีกที่ครับบัด
เอาสิมาเอามอมอเลยเนาะเอามอมอเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือยืนไว้แล้ว
เออ แม่น
ยืนไว้แล้วแต่ยังบ่ทันได้มั่นนะเพราะว่าต้องรอเพิ่นมาย้ำอีกเทื่อหนึ่งก่อน
อ่า อ่า อืม
อ๋อคือคือคืองวดเมื่อกี้นี่เพิ่นมาย้ำให้
แม่นเพิ่นมาย้ำให้
มันใจครั้งได้
อืม
ล่าง
ล้างอย่างเดียวเอ้
อ้าวโธ่
ย
อืม
เพิ่นบอกล่างเด้อเจ้าของก็บ่ได้ซื้อจั่งซี้นะ
เออ
อืม
อืม
งวดนี้ งวดนี้เพิ่นบอกสามตัวให้ตำเอา รถคันนี้ให้ตำเอาเพราะว่ามันออกมันมีเลขแปดหกเก้าห้าเนาะ
อืม
โอ้ทะเบียนรถ
ทะเบียนคันนี้นะ
อืม
ก็เลยว่า
ทะเบียนแปดหกเก้าห้า
แปดหก
แม่น
เก้า อืมเอาอยู่ในนี่ละ เอฟซี
แปด
ครับผม
หก
อืม
เก้าห้าโอ้
อืมสี่ตัว
อืม
สี่ตัวเนี่ย
อืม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 เขียนไว้เครื่องให้มัน
อืม
ตำเอาเลยเพิ่นว่างี้
ครบๆเนี่ย
โอ้
ว่าเด็กน้อยมาหาทั้งสองคนพุ่นเด้ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะมานั่งอยู่ข้างข้างมา
ฮะ
มานั่งข้างข้างเลย
เอา
เพราะว่าตั้งแต่อั่นแปดห้าออกแล้วเนาะเพิ่นก็มาเลยเพิ่นมา
อ่า
เนี่ยนะไปเข้าห้องน้ำแม่นบ่ในฝันนะ
อ่า
อืม
ไปเข้าห้องน้ำแล้วพอดีข้างนี่มันเปิดแม่นบ่ข้างหน้ามันปิดข้างหลังมันเปิด คือบ่ได้ปิดจังซี่นะเด็กน้อยก็มานั่งอยู่ข้างๆเอ้ามา
อืม
เอ้า
นั่งหยังนำสิเข้าห้องน้ำออกไปเถอะก่อนว่าซั่น
อืม
นั่งสักพักนึงแล้วไปเล่นสงกรานต์ก่อนมันว่าจังซี่
อืม
อ่า
เลยพากันออกไปสองคน เด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
เล่าๆเจ็ดแปดปีนี่แหละ
อืม
โอ้
อืม
เล่าๆนี่ผู้ชายนี่อ้วน
อืม
อ่า
อ้วนนะฮักนะฮักขาวผู้หญิงก็
อืม อืม
หน้ากลมๆขาวๆแต่บ่อ้วนหลายเนี่ยผอมๆผอมแบบ
อื มอืม
อืม
อืม
แล้วๆสักสามสิบโลสี่สิบโลนี่เด็กน้อยนะ
โอ
เห็น้ว่าเขาเขาใครพวกว่าคนมาหาแล้ว
เพิ่นมาหาแล้วจังซี้นะ
อืม งวดนี้ตำมาเลยขั้นคนมาหาสิอืม
ตำเลย
ตามมาเลยพี่น้องอ่า
เออ เออ ครับ
ตำมาเลย
อืม
เออ
โอ้โห
อื
อืมแสดงว่า
ม
ลองเสี่ยงกันมึง
อืมเออ
อ่า
เอาไป
เพราะว่า ถ้าเพิ่นมาอีกรอบหนึ่งนี่ก็สิรู้เลยนะ
อืม
อ่า
มื้อนี้วันพระเนาะ
แม่นแม่น
อ่า
เพิ่นอาจสิมาคืนนี้หรือว่ามื้ออื่นจั่งซี้
อ่าอ่า
อ๋ออืม
เพิ่นสิมาย้ำ
อืม
เอามี
เพราะว่าสิบอกเพิ่นอยู่
อืม
เวลาอีกหลายมืออยู่หรอก
คันแม่นคันแม่น
แม่น
พี่น้อง
เลขตัว
นะมี
เนาะ
นี้ย้ำ
โอกาสหลายมืออยู่
อืม
อืมแต่ว่าอันนี้ก็เบื้องต้น
อ่า
อ่าปูเพิ่นมาบอกแล้วอืมภูมิเพิ่นมาบอกแล้วเนาะ
อ่า
อืม
อืม
อ่ะนี่
อืมเอาเลย
เอาจับเลยลูก
อืมอ่าพี่น้องเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้ออ่านั่นแหละ
ครับ เบื้องต้นอย่าเริ่มเด้อสามตัวงวดฟังหัน
เออ
อืม เห็นบ่ ปฏิว่าบ่บอกเด้
อืม
ลูกสาวมาบอกสองสองเจ็ดแล้วว่าสันโอ้ย้
โอ ยเนาะ
เออ อืม
อืม
คันบ่แม่นมือสงกรานต์นี่แม่นได้เบิดทั้งสามตัวบนสองตัวล่าง
เนาะ ว่าตามแท้อันบ่
เออ
ย่านมันเสียงเพลงย่านเพิ่นไปหาเรียนหามวน
เออย่าน มวนบันย่านหยังกันแล้วย่านมากดเวลามวนเสร็จแล้ว
อ่า น่ะ
บ่เรือนหลังนี้บ่ค่อยม่วนดอก
เด้โอ้ยฉันนี่หูหูจักสิมาซะนะอืม
อืม เออ
เรือนหลังนี้มีแต่เล่น
อืม
เออ
แนวหมู่นี้ล่ะเลี้ยงวัว
อืม
เอ
อ่าพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผม
อ ครับผมอ่า โชคมาลำรวยเป็นเศรษฐีครับผมอืม
อืมโอ้อ่าพี่น้องเนาะทะเบียนรถตามเอาเลย
อ่า
เพิ่นว่า ผู้บอกมาจังซั่นละเนาะเดี๋ยวเป็นจังไดมือสุดท้ายหรือว่ามอๆอีกจะมาย้ำอีกเพียงอาจจะมีฮอดสามสิบพุ่นละ
เออ อืม แมน เออ
งวดนี้
แมน
อ่าเอาจอบเอาแต่เช้าเลยพี่น้อง
เออ มาตั้งแต่บ่ทันได้ตื่น
เออ เออสามตัวดิ
เออตั้งสามตัวเนาะสองสองเจ็ดเนาะ
ฮะ หาลูกสาวเพิ่นมาบอกอีกเลย
เอออืมต้องมาจอบลูกสาวมันบ่บัดนี้
อืม อืม <laughs> เอาขอบคุณน้องการเพิ่นหลายๆครับผมเนาะเสียให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ครับผมเนาะสวัสดีครับผม